เราต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อน ว่าทัศนคติของเราเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับเราอยู่กับ โควิดนี้ให้ได้ สวัสดีครับครับผมชื่อถนอมชัยวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อโดดนะครับ beer terminal นะครับก็เราก็เป็นร้านที่ประกอบเรื่องของร้านอาหารกึ่งสถานบันเทิงจำหน่ายเรื่องพวกเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มนานาชาตินะครับอยู่ที่ชั้น1นะครับตรงข้าม KFC เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับเชียงใหม่ สิ่งที่เราจะต้องปรับตัวคือเนื่องจากพอเกิดการล็อกดาวน์เนี่ยทางร้านเองก็มีการที่จะต้องปรับตัวอันที่หนึ่งเมื่อร้านปิดนะครับโดยที่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเปิดอีกเมื่อไหร่ทำให้คนแรงงานหรือพนักงานนะครับที่จะต้องตกงานอันที่สองก็คือตัวเราเองที่จะต้องปรับตัวหลังที่เรามาเปิดใหม่เนี่ยสิ่งที่เราปรับตัวอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อนเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ต่อจากนี้ไปนะครับโดยการที่เราจะต้องมีการดูแลนะครับเรื่องของมาตรการต่างๆของร้านไม่ว่าจะเป็นมาตรการการเว้นระยะห่างครับมาตรการที่จะต้องดูแลทางสุขลักษณะของพนักงานแล้วก็มีการฆ่าเชื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีนโยบายภาคกลางวันเราจะมีธุรกิจอย่างหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นแหนมเนืองเพื่ออย่างน้อยคือเป็นการดูแลพนักงานที่เราทอนเข้าไปนะครับก็ให้เขากลับเข้ามาเพื่อที่จะมาอยู่กับเราเหมือนเดิมก็ยอมรับว่าพนักงานเองก็ลำบากพอไม่มีงานภาระที่เขาต้องดูแลครอบครัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครอบครัวนักดนตรีเองนะครับอันนั้นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันว่าพอเราไปทอนรอบของการเล่นลงมันก็ทำให้ภาระของเขาก็มากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เราอยากจะให้มันกลับมานะครับ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับอันแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องค่าเช่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับเชียงใหม่อีกในนามหนึ่งคือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะครับช่วงที่เกิดโควิดตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมจนถึง 1 กรกฎาคมเนี่ยเขาก็ให้ความอนุเคราะห์ในการที่ไม่เก็บค่าเช่าของร้านมันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ก็ปลดภาระอันยิ่งใหญ่ของเราไปขั้นหนึ่งอันที่2ก็คือเราก็มีการดำเนินการที่ปรับเปลี่ยนกำลังคนให้มีความเป็น multi-function มากขึ้น1คนเนี่ยก็สามารถทำงานได้หลากหลายขึ้นเช่นพนักงานดูแลลูกค้าเขาก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในบาร์ได้พนักงานที่เป็นแคชเชียร์ก็สามารถที่จะจ่ายเครื่องดื่มให้กับพนักงานเสิร์ฟได้เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความจำกัดที่เราจะต้องบริหารและการจัดการคนทำให้บางส่วนเราต้องเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้เกิดเข้ามานะครับ เราขายเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มนานาชาตินะครับแล้วก็มีอาหารที่อร่อยสามารถที่จะมาเป็นครอบครัวแล้วก็มาเพื่อนการพูดคุยสังสรรค์นะครับโดยบรรยากาศร้านของเรานะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะครับนั่งริมน้ำพุนะครับแล้วก็มีบรรยากาศทั้งด้านในและด้านนอกนะครับที่จะดูแล ทางลูกค้าได้ครับ